สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอ้อมาเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่บอกที่เกริ่นเอาไว้แล้วว่า วันนี้เราจะให้ดูผลงานของศิลปินที่เป็นคนไทยนะคะ คลิปที่ 1 เป็นคลิปที่เป็นศิลปินทางด้านจิตรกรรม นะคะ ศิลปินท่านนั้นเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกไปแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้นผลงานของท่านเป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะ นั่นคือท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นักเรียนรู้จักแล้วสินะนักเรียนคงได้ยินวัดร่องขุ่นที่เชียงรายนะคะ ท่านอาจารย์ก็เป็นผู้ที่สร้างขึ้นมา ความจริงท่านอาจารย์เฉลิมชัยไม่ได้เก่งเฉพาะจิตรกรรมทางด้านประติมากรรมท่านก็มีความสามารถ แต่ว่าในวันนี้ก็ผลงานในด้านจิตรกรรมที่ท่านได้ทำงานร่วมกับศิลปินชาวไทยที่เป็นศิลปินทางภาคเหนือนะคะ มาร่วมกันสร้างผลงาน1ชิ้น ที่ครูอ้อมไม่อยากให้นักเรียนลืมผลงานชิ้นนี้ เพราะเป็นผลงานที่ แสดงถึงความจงรักภักดี ความรักต่อประเทศชาตินะคะ นั่นก็คือผลงานที่อาจารย์ร่วมกับศิลปินชาวเหนือ วาดภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวาระที่พระองค์เสด็จสวรรคตนะคะ ก็อยากให้เด็กๆดูคลิปอันนี้นะแล้วเดี๋ยวเรารอดูคลิปนี้เสร็จแล้วค่อยดูคลิปที่ 2 จะเป็นท่านใดเดี๋ยวเรารอดูค่ะ ตอนนี้ดูคลิปแรกก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้นะครับมีบรรยากาศที่บรรดาเหล่าศิลปินวาดภาพชื่อดังของจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ศิลปินที่พำนักอาศัยอยู่ที่ภาคเหนือกว่า100ชีวิต ได้รวมตัวการวาดภาพพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ลงบนผืนผ้านะครับขนาดความกว้าง2 เมตร 50 ยาว 17 เมตรครับที่ขัวศิลป์ที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยก็มีอาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเป็นผู้นำการวาดภาพประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงรายเพื่อให้ออกมาได้สวยสดงดงามให้สมพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ มีนายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าที่เชียงรายเข้าร่วมจรดพู่กัน ลงบนผืนเฟรมประวัติศาสตร์ผืนนี้ด้วยครับ ทั้งหมดเตรียมที่จะออกแบบสร้างตุงศิลป์ผืนใหญ่ที่สุดในโลกหลังจากนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์ครับได้บอกอย่างนี้ว่าการวาดภาพนี้นะครับ เป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะครับของศิลปินในภาคเหนือกว่า100ชีวิตนะครับ โดยเฉพาะศิลปินชาวเชียงรายที่อยู่ในภาคเหนืออีกกลุ่มหนึ่งรวมถึงศิลปินต่างประเทศนะครับที่เดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ใต้ร่ม บรมโพธิสมภาร บนผืนแผ่นดินของพระองค์ท่านนะครับมีการรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นครับร่วมกันแสดงออกทางด้านศิลปะวาดภาพพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ วาดภาพเป็นโทนสีเทาๆนะครับแสดงออกถึงความร่มเย็นครับฟังเสียงครับศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์ครับ
การได้วาดรูปถวายให้แก่พระองค์ท่านน่ะ นั่นคือสิ่งที่แสดงความอาลัยที่มาจากหัวใจของพี่น้องศิลปินทั้งหมดนะที่มารวมกันนะที่นี้ เราได้ทำเรื่องตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ ทรงพระเยาว์นะจนถึง พระราชกรณียกิจทุกอย่างของพระเจ้าอยู่หัวนะทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องของ สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยนะครับก็รวมอยู่ในนี้แล้วโทนสีก็จะบอกเป็นสีเทานะครับซึ่งถือว่าเป็นสีที่แห่งความสงบร่มเย็นนะครับเราก็จะคุมโทนสีในการเขียนรูปทุกคนก็มาเขียนนะฮะวิธีเขียนรูป ของศิลปินหลากหลายคนบางคนเนี่ยไม่ถนัดในการเขียนรูป เหมือนนะฮะเราก็ใช้คนที่เก่งในรูปเหมือนมาช่วยกันร่างรูปเหมือนเสร็จเรียบร้อยก็ให้เขาแต่ละคนนะมาช่วยกันแต่งนะครับมีส่วนในการร่วมในการวาดรูปทุกคน
ผู้ว่าบุญส่งเตชะมณีสถิตครับผู้ว่าของเชียงรายได้ร่วมกันหารือกับเหล่าศิลปินที่เดินทางมาวาดภาพเมื่อวานนี้นะครับว่าเราจะร่วมกัน สร้างตุงศิลป์ผืนใหญ่ที่สุดในโลกยังไงดีหลังจากนี้นะครับเราจะร่วมกันในกำหนดกรอบเวลาช่วงเวลาไหนเพื่อที่แสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ พระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับสำหรับการวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ผืนนี้ ช่วงแรกเนี่ยจะจัดแสดงอยู่ที่ขัวศิลป์ที่จังหวัดเชียงรายก่อนนะครับจากนั้นก็จะนำไปเก็บที่ศาลาธรรมวัดร่องขุ่นนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้าชมความงดงาม แล้วจะได้ร่วมกันรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ดีไหมนะภาพที่อาจารย์และทีมงานศิลปินชาวภาคเหนือ ร่วมกันวาดภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ อันนี้ ครูอ้อมไม่อยากให้เด็กๆลืม อยากให้เราระลึกไว้เสมอว่าประเทศไทยของเรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอยู่พระองค์หนึ่ง นะซึ่งเราเกิดมาในช่วงสมัยของพระองค์ท่าน เราเกิดมาในช่วงเวลาของพระองค์ท่าน นะคะก็อยากให้เด็กๆจดจำสิ่งนี้ไว้ และ ศิลปินท่านที่สองเป็นศิลปินในด้านการปั้นนะคะเป็นประติมากรที่มีชื่อเสียงระดับโลกไปแล้วเช่นเดียวกัน เป็นคนไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝีมือหรือชื่อเสียงของท่านนั้น ดังไปทั่วโลกเลยนะคะ เรามาดูคลิปที่2กันเลยค่ะ
พระองค์ตรัสว่า ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะพวกเรา ที่จะปั้นพ่อเรา เราเลือกไม่ผิดหรอก แล้วท่านก็ยิ้มเดินออกไป รู้ไหมครับผม ไม่รู้จะ ทำตัวยังไงฮะเป็นสิ่งที่สุดๆแล้วครับกับความเมตตาแล้วก็ที่พระองค์รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ ให้ภาระนี้ในการปั้นเป็นผมแต่เพียงผู้เดียว ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา จริงๆผมเองนะ ผมแค่อยากจะแสดงความถึงความกตัญญูที่มีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์นะครับแต่พอดีว่าผมเป็นประติมากรผมเป็นนักปั้นคนหนึ่งแล้วก็อยากใช้ วิชาชีพของตัวเองเนี่ย ทำให้เกิดผลประโยชน์เท่านั้นเอง ซึ่งก็มีการ ได้ตรวจงานได้พิสูจงานจากพระองค์นะครับ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่10เองด้วยนะครับอยู่ในพระเนตรของพระองค์ตลอดนะครับ ที่แนะนำนะครับแล้วก็ ช่วยกับผมเยอะในการดูนะครับ ว่าจะให้เกิดความ งดงามความเหมือนจริง มากกว่าความเหมือนแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือความรู้สึกว่าเนี่ยคือพ่อหลวง มีบุคลิกภาพแบบนี้ มีอุปนิสัยอย่างนี้ มีความเมตตาอย่างนี้ แล้วก็มีความสง่างามด้วย ตรงจุดนี้เองจึงมีความยากกว่าการปั้นเหมือนนะครับซึ่งผมผ่านการปั้นเหมือนมามากมายแล้ว แต่ขอบอกเลยนะครับ การปั้นพระบรมรูปรัชกาลที่9ครั้งนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ยากสำหรับผม ซึ่งผมก็ทำดีที่สุดแล้วในชีวิต ชุดครุยของพระองค์เนี่ยมีลายนะครับมีลายพุ่มข้าวบินที่จะต้องเรียงให้พอดีกับความยับของเสื้อผ้าถ้ามันไม่ลงล็อกมันก็จะเบี้ยวมันก็จะผิดเพี้ยนไปฉะนั้นเราก็ค่อยๆไล่แปะทีละชิ้นละชิ้นนะฮะตรงนี้ยากจริง ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะครับหลายคนถามผมว่าอาจารย์สันติจะเอายังไงดีแบบนี้แบบนั้นผมก็ถามกลับไปกับทุกคนว่า อย่าได้คิดนะครับว่าทำงานให้ผมนะขอให้คิดว่าทำงานให้พ่อหลวงของเรากับรัชกาลที่10ของเราแค่นั้นแหละทำให้ดีที่สุดถ้าไม่ดีก็อย่าหยุดทำ การปั้นพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่แค่เป็นเพียงรูปปั้นเท่านั้น แต่นี่เป็นการเก็บความดีไว้ในรูปปั้น รูปปั้นนี้จะเป็นตัวแทนของพระองค์ ให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะครับได้ชื่นชม ว่าเนี่ย ในครั้งหนึ่งเนี่ย โลกนี้นะฮะ โดยเฉพาะคนไทย จะได้จดจำว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก แล้วก็เป็นกษัตริย์ไทยที่ดูแลประชาชนประสบนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาของพระองค์ชั่วชีวิต แล้วผมก็ภูมิใจมากที่ไม่ได้ทำให้พระองค์ทรงผิดหวังกับสิ่งที่ผมได้ตั้งใจทำ
เป็นไงบ้างคะทั้งสองคลิป ทั้งสองท่าน ทั้งจิตรกรและประติมากร ว่าฝีมือสุดยอดเลยนะ เรื่องอย่างเงี้ยเราจะเห็นถึงความสามารถนะคะความวิริยะอุตสาหะ การฝึกฝน กว่าจะเป็นขนาดนี้ได้เพราะว่าไม่ใช่ตื่นมาแล้วเป็นได้เลยต้องมีการฝึกฝนนะคะต้องมีการขยัน ต้องมีการทุ่มเทและที่สำคัญต้องมีศรัทธา นะต้องมีศรัทธาในงานที่เราทำนะครูก็อยากให้เด็กๆมองเห็นอาจารย์ทั้งสองท่านเป็น เหมือนไอดอลให้กับเด็กๆในกรณีที่ถ้าเกิดสนใจไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะหรืองานอะไรก็แล้วแต่ นะคะถ้าเรามีความมุ่งมั่นถ้าเรามีศรัทธาไม่ว่าจะกับงานอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะทำมันสำเร็จได้และทำสำเร็จได้ด้วยดี นะก็หวังว่าคลิปของวันนี้คงจะให้มุมมองหรือให้โลกทัศน์กับนักเรียน ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็ จดจำเป็นบทเรียนของเรานะและลองฝึกดูลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอ้อก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจาก YouTube แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูคันชิตกัวมาลานะคะที่ให้ความรู้ในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูอ้อด้วยนะคะคลิปนี้ต้องกดให้ครูอ้อนะคะแล้วเข้าไปคอมเมนต์ชื่อตัวเองนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครูอ้อจะได้รู้ว่าใครเข้ามาชมแล้วก็จะได้เช็คเวลาเรียนให้แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ